ระหว่างการสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงไตร่ตรองพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ว่า เราเป็นปังทรงชีวิต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า ผู้ที่หิวโหยไม่ร้องขออาหารที่ปราณีตงดงามและราคาแพง
Chi ha fame non chiede cibi raffinati e costosi,
พวกเขาขอขนมปัง
chiede pane.
ผู้ว่างงานไม่ร้องขอเงินเดือนจำนวนมาก แต่ขอเพียงขนมปัง
Chi è senza lavoro
ในการจ้างงาน
non chiede stipendi enormi,
พระเยซู ทรงเผยพระองค์เป็น ขนมปัง
ma il pane di un impiego.
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องการ
Gesù si rivela come il pane, cioè l'essenziale, il necessario per la vita di ogni giorno.
ในชีวิตประจำวัน สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสอีกว่า พระเยซูทรงมีความเรียบง่ายพอๆกับที่พระองค์ทรงมีความสำคัญ และทรงแนะนำให้เราแบ่งพื้นที่แก่พระองค์ในชีวิตส่วนตัวและในครอบครัวมากขึ้น พวกเรารับประทานอาหาร ร่วมกัน
Una volta al giorno
อย่างน้อยวันละครั้ง
ci troviamo a prendere cibo insieme,
อาจเป็นมื้อ เย็นในครอบครัว หลังกลับจากทำงาน
magari la sera in famiglia,
หรือเล่าเรียนมาทั้งวัน
dopo una giornata
คงเป็นการ ดี
di lavoro o di studio.
ก่อนที่จะบีขนมปัง
Sarebbe bello,
ให้เราเชิญพระเยซู
prima di spezzare il pane,
ผู้เป็นปังอันทรงชีวิต เพื่อวอนขอพระพรจากพระองค์
invitare Gesù, pane di vita,
เพื่ออวยพรกิจการที่เราทำและสิ่งที่เราล้มเหลวที่กระทำ
chiedergli con semplicità di benedire quello che abbiamo fatto e quello che non siamo riusciti a fare.
นี่คือหนึ่งวิธีที่สมเด็จพระสันตะปาปาดำรัสว่าเราสามารถเชิญพระเจ้าเข้ามาในครอบครัวของเรา เพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณได้ ปาฏิหาริย์แห่งหิมะฤดูร้อนที่เกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้ ระหว่างพิธีมิสซา ณ มหาวิหารแม่พระแห่งหิมะในกรุงโรม เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา การเฉลิมฉลองนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช สามร้อยห้าสิบแปด ตามประเพณีกล่าวว่า พระแม่มารีขอให้สร้างโบสถ์นี้ขึ้น ในตำแหน่งที่พระนางระบุว่าจะมีหิมะตกในช่วงกลางฤดูร้อน การโปรยกลีบดอกไม้สีขาวเพื่อระลึกถึงปาฏิหาริย์นี้ได้ดึงดูดผู้แสวงบุญ นักท่องเที่ยว และแม้แต่นักประวัติศาสตร์ศิลปะจากที่ต่างๆ เช่น สเปน ไนจีเรีย เอกวาดอร์ และส่วนต่างๆของอิตาลี เราได้ยินมาว่ากลีบดอกไม้จะถูกโปรยลงมาในขณะพิธีมิสซา และเราก็อยากเห็น มันช่างสวยงามมาก ฉันคิดว่านี่เป็นการแสดงความรักจากพระแม่มารีที่มีต่อพวกเราจริงๆ เพราะแม่พระทรงรักเราจริงๆ และในบางครั้งพระนางจะพยายามแสดงพระองค์ด้วยการประจักษ์ และด้วยทุกสิ่ง หิมะในเดือนสิงหาคมนี้เหมาะกับสภาพอากาศที่ไม่สู้ดีนักทั่วทั้งอิตาลีในขณะนี้ ฉันคิดว่าในการสร้างปาฏิหาริย์ด้วยหิมะที่เป็นกลีบดอกไม้ ถือเป็นประเพณีที่ควรได้สัมผัสและควรคงไว้ บางคนมาอธิษฐานภาวนาต่อแม่พระเป็นพิเศษ ฉันมาที่นี่เพื่อสวดภาวนาให้แก่ทุกคนในครอบครัวของเรา เพื่อนพี่น้อง รวมถึงโลกใบนี้ ซึ่งต้องการคำอธิษฐานอย่างแท้จริง ในวันนี้ฉันยังต้องการสวดภาวนาเพื่อสมเด็จพระสันตะปาปา เพราะพระองค์ทรงขอให้เราอธิษฐานภาวนาเพื่อพระองค์เสมอ ฉันอธิษฐานภาวนาเพื่อครอบครัว ขอให้มีสุขภาพที่ดีแค่นั้น ในการฉลองลามาดอนน่าเดลลาเนเว แม่พระแห่งหิมะในกรุงโรมมักจบลงในช่วงเย็นวันฉลองด้วยกลีบดอกไม้มากมายนอกมหาวิหาร ซึ่งปีที่แล้วได้ถูกงดเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด ยานฟานเอ็กซ์สามารถวาดภาพได้เพียง ยี่สิบ ภาพ แต่ก็เพียงพอสำหรับเขาที่ได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเราสามารถกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเขามีน้อยมาก ที่สามารถพูดได้อย่างชัดเจน เช่น ปีเกิด ซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เฮนดริก คัสเลเวีย ผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุแห่งรัฐบูช เบลเยียมกล่าวว่า เราทราบว่าเขามีตัวตนอยู่
He existed.
จริง
We know that some of his, his paintings were
เราทราบ ว่าภาพเขียน บางภาพของเขาได้รับมอบหมาย ให้วาดจากบุคคลบางคน
commissioned by some persons. Uh, we know that he
เราทราบว่าเขา
was uh, working for the Duke of Burgundy,
ทำงานให้กับดยุค แห่งเบอร์กันดี
uh, but a lot of
แต่ สิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับตัวเขา
other interesting things about him
นั้น เป็นแค่การคาดเดากันจริงๆ
is in fact speculation.
ยกตัวอย่างเช่น
Uh, for example,
เรื่องที่เขาเกิด และที่พำนักก่อนที่เขาจะมาถึงบูช
where he was born and where he lived before he came to Bruges, uh, and so on,
รวมถึงเรื่องอื่นๆ อย่างการเสียชีวิตของเขา
how he died.
เฮนดริก คาชเลเวีย ผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุแห่งรัฐบูชในเบลเยียม เขาเพิ่งได้ค้นพบบางสิ่งที่น่าประหลาดใจ ในขณะทำวิจัยภายในหอจดหมายเหตุของเรือนจำ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามศาลสามัญของสันตสำนัก เขาได้พบข้อความสั้นๆ ที่เขียนเป็นภาษาลาตินสองบรรทัดว่า ขอพระสันตบิดรผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดเห็นควรอนุญาตตามที่ยานฟานเอ็กและมาการิทาจากสังฆมณฑลลีแอส ได้เขียนจดหมายเกี่ยวกับสิทธิการขอรับสินอภัยบาป ซึ่งทำให้เขาไขความกระจ่างเกี่ยวกับชีวิตลึกลับของจิตรกรชาวเฟลมิช นี่เป็นครั้งแรกที่มีการกล่าวถึงจิตรกรผู้
He applies to the two
นี้
together with his wife.
และภรรยาร่วมกัน ในเอกสาร
That is the first time that he and his wife are mentioned together in a document.
ซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ทั้งคู่มาจากสังฆมณฑลลีแอช
It also says they both
ซึ่งถือว่าเป็น
originate from the Diocese of Liège,
เรื่องใหม่เช่นกัน เพราะทุกสิ่ง
uh, which is also new because
ที่เราทราบเกี่ยวกับฟานเอ็ก และถิ่นกำเนิดของเขานั้น
every uh, everything we know about Van Eyck and, and
แท้จริง แล้วเป็นการคาดเดา หรือจากข้อมูลที่
his place of origin is in fact
ทิ้งไว้ หลังจากการเสียชีวิตของเขา
speculation or, or, um, or information that is given after his death.
เอกสารนี้เป็นคำขออย่างเป็นทางการที่ส่งไปยังสมเด็จพระสันตะปาปายูจีนที่สี่ โดยขออนุญาตให้ศิลปินสารภาพบาปกับพระสงฆ์องค์ใดก็ได้ ซึ่งในขณะนั้นทำได้แค่เพียงสารภาพบาปต่อพระสงฆ์ในท้องถิ่นของตนเท่านั้น สิ่งนี้มีความสำคัญเนื่องจากถูกเขียนขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ขณะที่เขาอยู่ที่บรูซ
In Bruges,
ไม่นานก่อนที่เขาจะเขียนจดหมายถึงกรุงโรม
uh, little time before he, he um, wrote to Rome,
มีโรคระบาด เกิดขึ้น และมีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิต
there is a plague.
และ บางที
Uh, a lot of people die, and perhaps he was getting afraid that he would also get ill, or he was already ill
เขาอาจกังวลว่า เขาอาจจะป่วยด้วยห รือเขา อาจจะป่วยอยู่แล้ว ในขณะที่เขาส่งคำขอมากับจดหมายฉบับนี้
when he
การค้นพบครั้งนี้ทำให้เรื่องราวชีวิตของศิลปินผู้นี้ชัดเจนมากขึ้น และมีโอกาสมองย้อนกลับไปในภาพวาด ยี่สิบ ชิ้นที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นผลงานของจิตรกรชาวเฟลมิชผู้ยิ่งใหญ่ เป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นผลงานทั้งหมดของเขาร่วมกัน แต่เราสามารถชมผ่านทางออนไลน์ด้วยความละเอียดสูงที่แสนจะน่าทึ่ง